คู่หูโยม
ติดติดให้เนนไหมคะติดให้เนนไหมคะ
เนนจะพูดไหมอะ
เลี้ยงเนนก็ เลี้ยงเป็นเพื่อนกัน ไม่ได้เลี้ยงแบบข่มขู่ ไม่ได้เลี้ยงแบบ เอาเป็นเอาตายเพราะว่าลักษณะนิสัยของเด็กๆก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน เขาจะมีลักษณะนิสัยที่ ชอบความสงบ เพื่อนก็แกล้ง เพราะว่า มีเมตตามาก ก็เลยบอกว่าลูกเนนถ้าเพื่อนแกล้งมาเนี่ย ก็ต้อง แผ่เมตตาเขา ให้เขาหยุดให้เขามีสติมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังโดนแกล้งอยู่ แกล้งเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้น ท่องหนังสือมากกว่าเพื่อนเพื่อนก็แกล้ง <laughs> ก็แอบหนีไปนอนในห้องหลวงปู่ เพื่อนก็บอกว่าเป็นอภิสิทธิ์ ก็โดนแกล้งอีก เพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องบอกว่า อยู่ด้วยกันให้รักกันอยู่ด้วยกันให้ เมตตากันให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน อาตมาเลี้ยงเด็กๆเอาเด็กๆตามชนบท ที่ลำบากขาดแคลน ในครอบครัวก็ขาดคนดูแลก็จะ รับมาทุกปีทำมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว แต่ไม่ได้เก็บไว้ที่นี่เลยแม้แต่รูปเดียว ไปสร้างโรงเรียนไว้ที่ภูเรือ ไปสร้างโรงเรียนไว้ที่หาดใหญ่ไปสร้างโรงเรียนไว้ที่อุดร แล้วก็ส่งไป เรียนในที่ต่างๆที่อยุธยาสิงห์บุรี ที่วัด อาวุธ วิกสิตาราม เป็นประเรียนธรรมเก้าประโยคก็มากมายหลายรูป หลายสิบรูป ส่งไปเรียนที่อินเดีย ก็มาก แต่ว่าคราวนี้หลวงพ่อท่านเจ้าวาดท่านก็บอกว่า ลอง เอาไว้ที่นี่หน่อยสิ จะได้มีเชื้อ องค์นี้ก็เลยติดเชื้อ <laughs> คือได้เด็ก มา รุ่นแรก ก็สิบสองรูปสี่รูปก่อนมีเนนไก่เนนกบเนนเขียดเนนอึ่งอ่าง เนนอึ่งอ่าง ต่อมาก็ได้มาอีกแปด ก็มีเนนหงเนนห่าน เนนนกกังเขนนกแก้ว นกขุนทองนกต้อยตีวิต <laughs> มาอยู่ด้วยเป็นประเภทสัตว์ปีก เป็นส่วนใหญ่ อ่าเพราะฉะนั้นสัตว์ปีกก็ จิกอึ่งอ่าง อ่าเป็นของธรรมดา อาตมาก็เลยคิดว่าเออเราเรียน ที่โรงเรียนนี่แหละลูก มาปีแรกเนี่ยเรียนป สี่ แล้วก็ปีนี้เรียนป ห้า ป หก แล้วก็ท่องพระปฏิโมกข์จบแล้วนะ ท่องพระปฏิโมกข์จบแล้วก็จะพา ทำพาสปอร์ตวีซ่าไป สวดถวายพระพุทธเจ้าที่ประเทศอินเดีย วันที่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิกายนก็บินละ อ่าบินไปสวดใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ จะสวด ยังไงก็ ต้องสวด พระปฏิโมกข์ให้จบ ก่อนออกพรรษาเนี่ยต้องคล่อง เพราะว่าไปหมู่ใหญ่ คณะยุวพุทธิกสมาคมอาจจะตกม้าตาย <laughs> อาตมาภาพก็จะไม่เอากลับ ผลักผลักลงที่แม่น้ำคงคา <laughs> ทันทีเลย เพื่อที่จะ ให้ลอยอังคารที่นั่น ให้จบเลยถ้าไม่จบ ก็บอกเอาไว้ว่ามีเณรอยู่สี่รูปที่ท่องพระปฏิโมกข์มาด้วยกัน สำนักวัด หินหมากเป้งเป็นคนดูแล อ่ะ อันนี้เป็นแรงบันดาลใจของลูกเณรเองเพราะ เขามีความรู้สึกว่าต้องบวชตั้งแต่เล็กๆไม่เคยมีความรู้สึกอยากจะอยู่ เป็น คฤหัสถ์ของเรือน อยากจะบวชตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่อนุบาลใครถามก็บอกบวช บวชถามว่าบวชจะอยากเป็นอะไรอยากเป็นสังฆราชอย่างเดียว <laughs> อ่า อยากเป็นสังฆราชอย่างเดียวสังฆราชคืออะไรก็ยังไม่รู้แต่ว่าอยากเป็นสังฆราชอย่างเดียว อ่า นี่คือ คือแรงบันดาลใจของลูกเณร อาตมาภาพก็เลยได้พื้นที่ ด้านข้างนี้ให้สถาปนิกมาดูแล้ววันนี้ว่าจะทำโรงเรียนเล็กๆให้สามเณรได้เรียนหนังสือได้อยู่ใกล้ๆนี้สักชุดหนึ่ง ให้เป็น ของขวัญถวายหลวงพ่อ ท่านเจ้าวาดที่ท่านรักเณร เห็นเณรแล้วชื่นอกชื่นใจนั่งรถกอล์ฟมาหาเณรเป็นประจำ ก็อยากจะ เจริญพรญาติโยมทั้งหลายว่าหลวงพ่อวิริยังเองนี่ก็รักเณร แล้วสร้างโรงเรียนสามเณรเนี่ยไว้ในวัด ธรรมมงคล ท่านเจ้าคุณสุพลเนี่ย ก็เป็น เณร ที่เรียนหนังสือในโรงเรียนของท่านนั่นแหละ โรงเรียนแรกเนี่ยอยู่ที่ดอย ดอยที่จอมทองนั่นแหละ เป็นโรงเรียนโรงเรียนเก่าที่ ปลวกขึ้นแล้วก็ยังเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ท่านไม่ได้รื้อออก เรียนแล้วก็ ต่อมาก็เติบโตขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่า เด็กที่เล็กๆวันนี้ ในอนาคตเขาจะเติบโตมาอย่างไรหน้าที่เราก็คือรดน้ำพรวนดินให้กำลังใจให้ทัศนคติที่ถูกต้องงดงาม ในการที่จะดำรงรักษา ศึกษาเล่าเรียน พระพุทธศาสนาในอนาคตเราตายจากไปเขาก็จะเติบโตขึ้นมา ดูแลรักษา สืบทอดต่อยอด พระพุทธศาสนาของเราเพราะฉะนั้นวันนี้ ญาติโยมก็คงจะปลื้มใจใช่ไหม <laughs> ปลื้มใจปีติใจอุ่นใจ สบายใจขึ้นมาว่าอย่างน้อยที่สุด เราก็ได้มีรุ่นหนึ่งเล็กๆ สามสี่ รูปเข้าสอบ อาจจะเป็นยุวทูตครูสมาธิ ในอนาคตนะเป็นนักเทศน์ เป็นนักบรรยายหรือว่าเป็นนักปฏิบัติหรืออาจจะเป็น เกจิอาจารย์เป็นพระอาจารย์ถังอะไรเงี้ย <laughs> ถังขยะฮะถังขยะ <laughs> ชื่อเขาเนี่ยแม่ตั้งให้ว่าตัวถัง อ่าตัวถัง ตัวถังอ่าภาษาจีนคนจีนก็ ก็คือแต่ว่า เพื่อนๆก็เรียกว่า ถังถังอะไรก็ยังไม่รู้ถังเงินถังทองก็ได้ถังขยะก็ได้รองรับทุกอารมณ์ได้ด้วยความเมตตา เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับลูกเณร ที่มาสร้างสีสันให้กำลังใจญาติโยมอยากจะชวนโยมรุ่นอื่นๆมา เรียนครูสมาธิอย่างไรช่วยบอกหน่อย ขึ้นดอยอีกรอบหนึ่งลูก
ก็อยากเชิญชวนญาติโยมเพื่อจะได้มาเรียนครูสมาธิ จะได้สงบสติอารมณ์ไม่ต้องอารมณ์ร้อน เขาบอกว่า ยิ่งหัวเราะยิ่งอายุยืน ยิ่งโกรธยิ่งโมโหยิ่งอายุสั้น <laughs>
ยังไม่หมดเวลาลูกต่อ
เอาถึงโต้รุ่งไหม <laughs> ขอขึ้นดอยสูงขึ้นกว่าเดิม ก็ ถ้าไม่หัวเราะก็ทำจิตสงบ จะได้ไม่มีอารมณ์ร้อน เพราะว่าถ้าแบบเรา ทำงานเยอะทำงานหนักเกินแล้วไม่มีเวลามาทำสมาธิ ก็จะเป็นอย่างหลวงพ่อใหญ่ เป็นอัมพาตเพราะทำงานเยอะ ก็จะป่วย เพราะใช้แรงเกินที่มี ไม่ใช่ไซตามะนะ <laughs> แต่ว่า ญาติโยมที่มานั่งสมาธิ ก็จะมีเป็นจิตสงบ จิตสงบ ก็เข้าสมาธิ บางคนก็เข้าภวังค์ก็ดี ไม่เข้าก็ดี ไม่เข้าก็เป็นกุศล ถ้า การเข้าภวังค์กับไม่เข้านี่ ถ้าเข้าภวังค์ธรรมชาติ ก็ได้ พักสบาย แต่แบบนี้ถ้านั่ง ถ้า เข้าภวังค์อีกแบบหนึ่งนั่งสมาธิก็ได้บุญกุศล ได้บุญกุศล ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อนะ <laughs> เณรพูดไม่ได้ อาจจะไปสวรรค์ไปเจอสิ่งดีๆ ถ้าเราเจอคนที่ ชอบมีปัญหากับเราเราก็ แบบ กั้นความอารมณ์ร้อนของเราเก็บไว้ในใจ ถ้า จะปล่อยก็ มานั่งสมาธิแต่ไม่ต้องพูด เดี๋ยว เขาจะหาว่า บ่นไปเรื่อยเปื่อย เนก็ไม่ได้บ่นนะ
บวชเพื่ออะไร
บวช บวช
ปณิธานไหม
มี
อ่าว่า
พวกเราคือรากแก้วพุทธศาสตร์คือศาสนทายาทฉลาดเฉลียวบวชสร้างอุดมการณ์เป็นหนึ่งเดียวคือเชี่ยวชาญในหลักพุทธธรรมอานช้างเผือกเชือกงามของมันสมองของไพศาล เป็นช้างเอาการงาน ใจเบิกบานร่าเริงดีขยันมาฝึกหัด ไม่บอกปันโลเลงนี้เป็นช้างเผือกเชือกงามที่พุทธศาสตร์ได้เพิ่มบุญเลี้ยงลูกหนึ่งคนมันปลูกไม้ยืนต้นห้าสิบปีเพียงหนึ่งศาสนทายาท ดี สืบสานร้อยปีพุทธศาสตร์ ไม่เก่งจะไม่กลับจะไม่นับถอยหลัง จะแข็งกล้าทรงพลังสร้างความหวังให้ชีวิต ประโยคเก้าคือหลักชัยก้าวให้ไกลใฝ่พิชิตและพ่อแม่และมวลมิตรได้ชื่นจิตชมชื่นใจ ชีวิตตั้งก้าวหน้าขอบูชาหลวงพ่อใหญ่ พ่อแม่คือแรงใจลูกมอบให้ด้วยชีวิต จะไม่ถอยจะไม่ท้อจะไม่รอใครลิขิต จะเร่งสร้างทางชีวิตก้าวพิชิตความภูมิใจ